คำว่าตื่น ตื่นตรงเนี้ยหมายถึงก็ตื่นจากกิเลส ตื่นจากความหลง ใครที่ตื่นจากความหลง ความหลงตัวเนี้ยมันคืออะไร ต้องมาดูว่าหลงนะคือหลงอะไร ตื่นจากความหลง หลงจากการเวียนว่ายตายเกิด หลงจากการมีภพมีชาติ นั่นแหละเนี่ยก็เรียกว่า ตื่นจากความหลงตรงเนี้ย ฉะนั้นคนที่ตื่นนะ ถ้าเกิดตราบใดก็ตามเนี่ย เมื่อยังไม่ตื่น สิ่งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนนั่นแหละ ธรรมะตรงนั้นนะหมายถึงระดับปรมัตถ์จริงๆนะ ปรมัตถประโยชน์นะ ฉะนั้น สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนนะไม่ใช่ประโยชน์ในปัจจุบัน คือขยันหารักษาดี มีกัลยาณมิตร เลี้ยงชีวิตเหมาะสม ไอ้นั้นมันเป็นประโยชน์ชาวบ้าน ชาวบ้านนะ คนที่ยังมี เขาเรียกว่าวิถีชีวิตอย่างชาวบ้าน ยังเกื้อกูลกามคุณห้า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอยู่ ไอ้เนี้ย เขาเรียกว่าตื่นเหมือนกันแหละ แต่ธรรมะตรงนั้นนะ เป็นระดับที่เป็นชาวโลกี ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ อยู่ในกามภูมิอยู่ ยังไม่พ้นอบายสี่ หรือว่าอยู่ในเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นเทวดา <laughs> นะ หรือว่าคนที่ตื่นธรรมระดับ เขาเรียกว่าประโยชน์ในภพหน้า ในภพห้าก็ธรรมะตรงนั้นก็มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ และมีปัญญา ตรงเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่าสำหรับปัญญาเนี่ย มันก็มีโลกิยปัญญากับโลกุตตรปัญญานะ แต่ถ้าเกิดว่าคนใดก็ตามเมื่อยังไม่มีศรัทธาก็ให้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ยังไม่มีศีลก็ให้รักษาศีลห้า ก็คือไม่เบียดเบียน ไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตน ไม่ เขาเรียกว่าประพฤติผิดในกาม และก็ไม่โกหก และก็ไม่ดื่มสุรายาเมา หรือว่าสิ่งเสพติดที่มึนเมาต่างๆ อันเนี้ย ที่ยังไม่มีศีลก็มีศีล ที่ยังไม่มีจาคะ ไม่มีการบริจาค ไม่มีการเอื้อเฟื้อ ก็สอนให้เขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นใจเพื่อนมนุษย์ แล้วก็สอนให้เขามีปัญญา อย่างน้อยๆ ก็คือดำเนินชีวิตให้ถูกต้องนะ แต่การที่ตื่นธรรมระดับธรรมะระดับเขาเรียกว่ายังเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ นะ ทั้งเขาเรียกว่ากามภูมิ บางคนระดับนี้อาจจะได้ฌานก็มีนะก็เป็นไปเกิดในรูปภูมิ เป็นรูปภพ และก็บางคนที่ได้อรูปฌานก็ไปเกิดเป็นอรูปภพดังนั้นไอ้ตื่นแบบนี้มันเป็นการตื่นที่แบบคนทั่วๆไปก็มีนะในสมัยพุทธกาลก็มีเยอะแยะไปหรือเสียจีไผ่บางคนนะติดฌานนะ บอกพระพุทธองค์ตรัสว่าอุทกดาบสนะเสื่อมใหญ่แล้วเสื่อมใหญ่แล้ว หมายความว่าท่านจะต้องไปเกิดในเป็นอสัญญีสัตว์นั้นนานแสนนานเลยดังนั้นแทนที่จะได้บรรลุธรรมได้ดวงตาให้ธรรมก็ห้าได้ตื่น ก็ห้าได้บรรลุธรรมไหมแต่นั้นก็อาจารย์ของท่านเนี่ยท่านบอกว่าเสื่อมเลยเพราะว่าติดในฌานนั่นเอง ดังนั้นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันก็ดีประโยชน์ทั้ง ในการเวียนว่ายตายเกิดใน ภพทั้งสามเนี่ยทั้งกามภพทั้งรูปภพทั้งอรูปภพไอเนี้ย ห้าได้ตื่นในความหมายของพุทธองค์ไหมนะคนที่ตื่นจริงๆนะก็คือตื่นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็คือสิ้นภพสิ้นชาตินี่แหละหยุดการเวียนว่ายตายเกิด ฉะนั้นคนที่หยุดการเวียนว่ายตายเกิดได้นั่นแหละซ่อนธรรมะที่ให้สิ้นภพสิ้นชาติได้นั่นแหละเพราะว่าพุทธเจ้าหลังจากตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่าหน้าการเกิดเป็นทุกข์ล้ำไปและตลอดทั้ง45พรรษาพระองค์ก็ทรงสอนเรื่องทุกข์เรื่องทุกข์ก็คือขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์นั่นนะและก็ความดับทุกข์ก็คือการหยุดการเกิดนั่นเองฉะนั้นใครก็ตามนะที่ว่าตื่นธรรมะหรือว่าอะไรก็ตามนะต้องเป็นการสอนธรรมะที่เรียกว่าจะสิ้นภพสิ้นชาตินะไม่ใช่สอนให้คนอย่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่เพราะว่าธรรมะจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่านะสัพเพธัมมาอนัตตาสัตว์ทั้งหลายไม่มีตัวตนฉะนั้นเมื่อเขาตื่นจากธรรมจริงๆแล้วก็คือหยุดในการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองไอ้นี่ก็คือตรงนี้แหละเขาเรียกว่าตื่นธรรมะระดับปรมัตถประโยชน์นะซึ่งเป็นประโยชน์สูงสุดและก็เป็นแก่นแท้ทางพระพุทธศาสนาตรงเนี้ยใครเข้าใจก็จะได้ตื่นจากความล่มคือตื่นอวิชชาคือความไม่รู้นั่นแหละเพราะว่าไม่รู้จึงมีสังขารและก็มีวิญญาณจนไปมีปัจจัยการเมื่อมีสิ่งนี้มีก็สิ่งนี้ก็มีเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นนะเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีเมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับไอเนี้ย เพราะว่าเรายังไม่รู้นั่นแหละไม่รู้ว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์ล่ำไปแต่เมื่อเรารู้แล้วว่าการเกิดเนี่ยทำให้เป็นทุกข์ฉะนั้นเราต้องหยุดการเกิดให้ได้ นั่นก็คือสอนให้คนทั้งหลายนั้นหยุดการเกิด เพราะพระอรหันต์ทั้งหลายองค์หลังจากสิ้นอาสวะกิเลสแล้วก็จะมีคำพูดอยู่ว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายภพใหม่ไม่มีอีกกิจอื่นที่ควรทำไม่มีอีกแล้วไอเนี้ยก็คือเป็นเครื่องยืนยันการันตีได้ว่านี่แหละคือตื่นจากธรรมะที่แท้จริงและผู้ที่ตื่นจากธรรมะก็ไม่มีตัวตนที่จะไปตื่นด้วยรู้แล้วก็ละรู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็วางเพราะว่า ศัพท์ที่เรียกว่าเป็นอนัตตาตัวเนี้ยมันไม่มีตัวตนก็คือเป็นต้นธาตุต้นธรรมเท่านั้นเองไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับไม่มี โลกนี้ไม่มีโลกหน้านั่นแหละที่สุดแห่งทุกข์นี่แหละเขาเรียกว่าตื่นจาก ธรรมะก็คือตื่นจากการ หลับไหลหรือว่าจากการลุ่มหลงในการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองถ้าเกิดว่าเราตื่นอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าตื่นที่สอดคล้องกับหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา นี่แหละเขาเรียกว่าตื่นธรรมะ ตื่นจาก เขาเรียกว่ารู้และเห็นธรรมะอย่างแท้จริงการที่รู้และเห็นธรรมะอย่างแท้จริงและก็รู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้แหละ จึงเรียกว่าเป็นยถาภูตญาณทัสสนังรู้และเห็นกายและใจตามความเป็นจริงรู้และเห็นธรรมะตามความเป็นจริงนั่นแหละท่านจะ เป็นจิตอิสระไม่เกิดเขาเรียกว่าหยุดการเวียนว่ายตายเกิดและจิตอิสระจากกิเลสเครื่องข้องทั้งปวง